ประเภทที่สี่เจ้าค่ะ
เหรอ
หลวงตาก็เป็นพระอรหันต์ประเภทที่สี่
อะไร
จตุจตุสัมปะอะไรเนาะ จำ
อยากพูดแต่พูดไม่เป็น
จำได้หน่อยๆเจ้าค่ะ เพราะว่าตอนนั่ง
ท่านแสดงไม่พระอรหันต์สี่ประเภท
เจ้าค่ะสี่ประเภทประเภท
สุขาวิปัสสโก
เจ้าค่ะ
รู้เห็นทำพ้นกิเลสไปอย่างสงบเงียบไปเลยนั่น แต่วิโชระลึกชาติได้ ปุเพนิวาสาริยานจตุปฏิญาณอาสวะขยญาณ แล้วชละพิญโยมีอภิญญาณถึงหกห่อเหินเดินฟ้าดำดินบินบน รูปกายเดียวนิรมิตให้เป็นตั้งพันรูปก็ได้อย่างนี้ ชละพิญโยอันนี้พิสดาร ชละพิญโยคือมีอภิญญาณหก จตุปีสัมพิทัปปโต แตกฉานแตกปฏิสัมภิทญาณทั้งสี่อัฏฐปฏิสัมภิทา ธรรมะปฏิสัมภิทา นิรุติปฏิสัมภิทาปฏิภาณปฏิสัมภิทา แตกฉานเนี่ยอาจคือเหมือนกระทู้มัดไว้นี่กระจายไปให้ขยายกว้างขวางไป แตกธรรมก็ว่าไปตามหลักความจริงนิรุติการพูดการจาการโต้การตอบ แตกฉานไปหมดเลย ปฏิภาณปฏิสัมภิทาครอบไปอีกแตกก็จะกระจายหมดนี่อรหันต์นี่สี่ประเภท เข้าใจแล้วเหรอ
เข้าใจแล้วหลวงตา
ท่านว่ามีฮะ
ตาอยู่ประเภทที่สี่นี่แหละ
ประเภทในประเทศฟาดปากคนนี่
เพราะว่านั่งนั่งคุยกันมาในรถเจ้าค่ะก็ยังพูดเลยบอกว่าเราฟังเทศมาอย่างนี้คือก็ฟังเทศมาด้วยกันใช่ไหมฮะ องค์นี้องค์นี้เลยบอกอืมแต่หลวงตาท่านจะสอนให้แบบ ฟังให้ชัดๆนะฮะ ก็เข้าใจนะจากที่ว่าเราไม่ค่อยได้ปฏิบัติใช่ไหมฮะเราก็เข้าใจง่ายอันนี้เรื่องจริงนะเจ้าค่ะก็ยังพูดกันในรถ
หาเรื่อง แล้วท่านแสดงว่าพระอรหันต์สี่
เจ้าค่ะ
สุขาวิปัสสโกท่านรู้แล้วเห็นอย่างเงียบๆของท่านไปเลย เตวิโชและลึกชาติย้อนหลังก็ได้ แล้วก็ อะไร ชละพิญโยจตุวิสัมพิทัปปโตแตกฉานไปคนละทิศละทาง เรียกว่าอรหันต์สี่อรหันต์สี่นี่ ที่สี่นั่นแหละจตุปฏิสัมพิทัปปโตแตกฉานหมดเลย ส่วนนิรุติปฏิสัมพิทาแตกฉานในการพูดการจาการโต้การตอบ อันว่านิรุติสัมพิทา เรามันแตกฉานไปอย่างนี้แหละนี่นี่นี่
<laughs> หลวงตา
นี่ เอ่อ จตุปฏิสัมพิทานะหนึ่งสองสามสี่ปัญจปฏิสัมพิทาห้าเราแตกฉานห้าอย่างเรานี่นี่เข้าใจไหมล่ะ อืม แตกฉานนี้แล้วก็แตกฉานนี้อีกล่ะ กว่าจะได้กลับห้านี้หมดเลยจะว่าไง นี่แหละดูเอาคุณค่าของครูบาอาจารย์ออกไปประกาศธรรมสอนโลกออกไปจากอย่างนี้ล่ะ อย่างนี้อย่างนี้ในป่าในเขา ท่านไม่ได้มีความสมบูรณ์พูนผลอะไรเลยนะ องค์ไหนก็ตามออกไปรอดตายเลย เดินตายแล้วออกไปไปสอนโลกโลกไม่เห็นความลำบากลำบนของท่านอืม ทั้งนั้นนะว่างั้นเลยทั้งนั้นนับแต่พ่อแม่อาจารย์มั่นลงมา อันนั้นเป็นเบอร์หนึ่ง ที่สมบุกสมบันถูกมากที่สุดคือหลวงปู่มั่น จากนั้นก็ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็แบบเดียวกันมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย นี่ไปสอนโลกก็ออกจากป่านะ อย่างที่เรา พูดตลกบ้างอะไรบ้างกับบรรดา พี่น้องลูกหลานทั้งหลายเลยว่านี่หลวงตาปสามเข้าใจไหม เรียนจบประถมสามไปสอนโลก ทั่วประเทศไทยมีใครเขาเชื่อไหมล่ะ เนี่ยที่เชื่อก็เพราะอันนี้เองในป่าเข้าใจไหม ธรรมเกิดจากคัมภีร์โบราณจากความจำกับเกิดจากใจมันต่างกัน พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเกิดจากพระทัยคือเกิดจากใจ บรรดาสาวกทั้งหลายเกิดจากใจทั้งนั้นทั้งนั้นนั่น ไม่ได้เกิดจากคัมภีร์นะคัมภีร์ถอดเอาไว้จากใจ อย่างนั้นเรียกว่าปสามยังเทศสอนคนในทั่วประเทศจะว่าอะไรเทวบุตรเทวดาอินพรหมไม่กล่าวถึงเฉยๆ อืมคำคัมภีร์ในของท่านนั่นแหละท่านสอน นั่นแหละธรรมอยู่ที่ใจ เวลากิเลสแตกแล้วธรรมเกิด ทีนี้เวลากิเลสแตกหมดโดยสิ้นเชิง ดวงใจนั้นเป็นธรรมทั้งแท่งกระจายไปเป็นธรรมหมดเลยนั่น แล้วท่านจะอาจารย์มาจากไหนการเทศนาว่าการ ก็ดวงใจเป็นธรรมทั้งแท่งครอบโลกธาตุนั่นมันต่างกันอย่างนั้นนะวันนี้เปิดเราซะบ้าง <laughs> ทำไมมันจึง ว่าปฐมสงฆ์ปฐมสามและเทศสอนคนกันนั่นแหละเทศสอนคนเพราะป่าต่างหากนะไม่ได้อยู่ในปฐมสามนะ มันอยู่ในป่าในเขาประมวลเข้ามาอยู่นี่เป็นผู้อบรม อาศัยนี้เป็นหินรับสติปัญญา ให้เกิดขึ้น